ตอนนี้พวกเขารักคุณอยู่หรือเปล่าหรือรักมากไหมรักมากรักน้อยนะอ่ะน้อมจิตน้อมใจนะไปกับหมอดาวนะคะแรนดอมนะ เขารักคุณมากไหมนะคะ รักมากนะคะ อ่ะคุณคือนะคะ เป็นเนื้อคู่ของเขาแล้วนะนะคะ อ่ะใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะถ้าเป็นท่านชายคุณก็มองว่าคนคนนี้ต้องเป็นผู้หญิงในอนาคตของคุณนะคะ เขาจะต้องเป็นราชินีของคุณแน่ๆส่วนผู้หญิงท่านไหนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ความรักของคุณคุณมีบุญเก่านะคุณจะได้แฟนดีได้สามีดีเนาะ อ่ะใบที่สามนะ ไอ้ใบที่สอง ดูสินะคะความรักของคุณนะไม่ว่าเขาจะไปไหนมาไหนเขาจะต้องมีของขวัญมีของติดไม้ติดมือมาให้คุณเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะเขารักคุณมากห่วงคุณมากไปไหนก็ไม่ลืมที่จะนึกถึงคุณนะคะ เป็นความรักที่น่าอิจฉาดูใบที่สามซีนะคะ ว้าว ทำไมคุณโชคดีจังเลยนะคะคู่ของคุณเนี่ย ไม่ไม่ใช่เฉพาะให้ความสุขคุณอย่างเดียวนะเขาปกปักรักษาคุณเขาดูแลคุณนะคะอย่างกับเจ้าหญิงนะ เขาคนนี้เป็นคนจิตใจงามนะ เข้าถึงทางโลกและทางธรรมเขาไม่มี ใจให้ใครแล้วนะเขามอบให้คุณคนเดียวนะ คุณสองคนมีบุญเก่าร่วมกันมานะเป็นความรักที่น่าอิจฉามากๆสรุปแล้วคลิปนี้ใครมาเจอนะคะคนที่คุณ คุยอยู่ดิวอยู่หรือแต่งงานแล้วหรือคบกันไปแล้วเนี่ย เขารักคุณมากนะ